สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ Write Reaction กับคลิป The Secret Origin of GLAMROCK FREDDY หรือว่าแปลตรงตัวก็คือ ความลับของความเป็นมาของ Glamrock Freddy ในภาค Security Breach นั่นเองครับผมนะ โดยคลิปนี้ก็คงจะมาเล่าประวัติของ Glamrock Freddy มั้ง ในรูปแบบของ Animation สอง ดี ครับผมนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออ น่าสนใจก็เลยจะมาลองดูว่าจะเล่ามาอีท่าไหนครับผมนะ สิบ นาที Animation สอง ดี นี่ต้องขยันวาดมากเลยเนี่ย โอเค งั้นก็มาดูกัน นี่เราอยู่ไอ้นั่นนี่หว่า ทางไปหาไอ้ Burntrap เอ เฮ้ยน่ารักอยู่นะ โอ้ เราล่วงมาอย่าง นี้เหรอ
I know what this is.
<laughs> ฉันรู้ ว่านี่คืออะไร
I have been here before.
ฉัน เคยมาอยู่ที่นี่
To Freddy Fazbear's Pizza Place?
อืม Freddy Fazbear Pizza Place เหรอ
I found myself for the first time when I cleared the path.
เดี๋ยวมีซับไหม เหมือนจะไม่มีเชียด แต่เปิดไว้ก่อนนะ
I did not want to,
ฉันเคยมา ที่นี่ครั้งแรกตอนฉัน มาถางทาง
but I had no choice.
ฉันไม่อยากจะมาแต่ ไม่มีทางเลือก
Now I have a choice.
ตอนนี้ฉันมีทางเลือกแล้ว
I have changed.
ฉันเปลี่ยนไปแล้ว
My friends are here.
เพื่อนฉันอยู่นี่
They are so angry,
พวกเขาเกลียด โกรธมาก
confused.
และสับสน
But I can protect you.
แต่ฉันปกป้องเธอได้
I am not
ฉัน
me.
ไม่ใช่ฉัน
Okay, time out.
เออแป๊บหนึ่งนะ ครับ
Start from the beginning.
เริ่มตั้งแต่แรกเลยได้ไหมครับ
Who are you then?
นายเป็นใครกันแน่ ตกลง
For you to understand who I am,
เพื่อเธอจะได้เข้าใจว่าฉัน เป็นใคร
you need to hear the entire story of a very troubled family
อืม เธอ ต้องรู้ ในทุกๆเรื่อง
and their youngest child.
เกี่ยวกับครอบครัวที่มีปัญหา แล้วก็เด็กคนเล็กของเขา
A crying child.
เดี๋ยวเล่าย้อนถึงนู่นเลยแหละ <laughs> Holy shit อันนี้นี่ภาคสามอ่ะหรือภาคสี่จะไม่ได้ ในเรื่องไอเนี้ย cutscene ที่มันโผล่ตอนภาคสี่รู้สึกเออ เรื่องเกี่ยวกับเด็กร้องไห้
Wow, your brother is kind of a baby, isn't he?
อืม ว้าวน้องชายแกนี่แม่งเด็กว่ะ
It's hilarious.
เฮ้
Why don't we help him get a better look?
ตลก เนาะ
He'll love it.
ทำไมเราไม่ช่วยเขาดูชัดๆเรา ไม่เอาไอ้หากู
Come on, guys.
กลัว
Let's give this little man a lift.
มา ขอให้เด็กคนนี้เขาดูหน่อย
He wants to get up close and personal.
เออ ต้องไปดูไกลๆ กูบอกกูไปดูนะ
You heard the little man. He wants to get even closer.
ได้ยินไหม เออ อยากจะดูใกล้ๆใช่ไหมอ่าเข้าใจ
<laughs> Hey, guys.
แล้ว
I think the little man said he wants to give Fredbear a big kiss.
เอ อ เขาอยากจะจูบเฟรดดี้ด้วยอ่ะ
On three.
เอาดิ
One, two.
หนึ่งสองสามนี่จูบเลยมึงจูบเลยมึงใครวะเนี่ย ขำขำ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทุกอย่างผมนะ เงียบ แดกหัว
That was the bite of eighty-three.
นั่นคือ Bite of eighty-three
The boy survived the attack, but not for very long.
เด็ก รอดไปได้แต่ก็รอดไปไม่ได้ไม่ นาน
Afterwards, the brother vowed to do everything he could to make things right again,
และตอนนั้น พี่ชายเขาก็สาบานว่า
but it was going to take quite some time.
จะทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง แต่ต้องใช้เวลา
What do you mean?
ไม่ค่อยยัง ไง
We'll get to that. First, we need to talk about Mike Schmidt.
เดี๋ยวเราค่อยพูดถึง ก่อนอื่นคุยเรื่องไมค์ชมิดก่อน
See, many years ago, a young man by that name got an overnight job at Freddy Fazbear's Pizza.
อืม หลายปี ต่อมา อืม เขามีงาน ที่เฟรดดี้แฟตแบร์พิซซ่า
He was a security guard,
ดูท่า เขาเป็น ยามที่นั่น
much like Vanessa is here.
เหมือนวาเนสซ่าที่นี่เหมือนกัน
Was he a bad guy too?
แล้วเขาเป็นคนเลวป่ะ
No, he was trying to do good.
ไม่ เขาพยายามจะทำดี
Every night he worked there, he stopped the animatronics from attacking.
ทุกๆคืน อืมเขาทำงานแล้วก็หยุดหุ่นจากการโจมตี
And on the seventh night, he tried to reprogram their A I and was subsequently fired.
และตอนคืนที่เจ็ด เขาพยายามจะ reprogram เอ ไอ ของพวกนี้ อืม แล้วก็เลย โดนไล่ออกซะงั้น
Also for unprofessionalism and odor, apparently.
เขาบอกว่ามายุ่งอะไร <laughs> แล้วก็โดน ไล่ออกเลย <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกันในเรื่อง
What does any of this have to do with the rest of the story?
ทั้งหมดบ้าง
Because Mike Schmidt was the older brother who accidentally killed the crying child.
อ๋อ ก็เพราะไมค์ชมิดก็คือพี่ที่ฆ่าเด็กคนนั้น
What? How?
Mike Schmidt was just a name he used to hide his true identity,
ไง ได้ ไง ไมค์ช มิดเนี่ยก็เป็น แค่ชื่อที่เขาใช้เพื่อซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเขา
Michael Afton.
ไมเคิลอาร์ปตันไงล่ะ
Afton?
อาร์ปตัน
Like William Afton?
เหมือนวิล เลียมอาร์ปตัน
The founder of Fazbear Entertainment?
ผู้สร้างเฟสแบร์นะ
The very same.
เอนเตอร์เทนเมนต์
You see,
ใช่ คนเดียวกัน
William Afton had three children,
แล้ว ก็วิลเลียมอาร์ปตัน มีเด็กสามคน
two sons and a daughter,
อืม
and their relationship was
มีลูก สองชายสองหญิงหนึ่ง
complicated, to say the least.
สายสัมพันธ์ครอบครัวนี้ค่อนข้างจะซับ ซ้อน
Years after the death of his brother, Michael takes a job at Freddy Fazbear's sister location,
หลังจาก ผ่านไปปีหนึ่งจากการตายของน้องชาย ไมเคิลก็รับงาน ที่ Sister Location
Circus Baby's Entertainment and Rental.
Circus Baby Entertainment
He's instructed by his father to retrieve his sister,
อืม พ่อบอกเขาว่าให้ไป
Elizabeth.
What happened to her?
รับน้องเขาอลิซาเบธ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
She had been taken captive by an animatronic named Circus Baby,
อืม เธอโดนจับโดยหุ่นชื่อว่า Circus Baby นี่เรื่องภาค
a cruel device made by their father.
Sister Location ด้วยเครื่องมือที่โหดร้ายสร้างโดยพ่อของเธอ
Her soul was fused with the endoskeleton,
เอง วิญญาณ
and the two became one.
ถูกล้อมรวมไปกับ endoskeleton
Michael went to save her.
สองรวม เป็นหนึ่ง ไมเคิลต้องการจะช่วยเธอ ด้วย
But he was fooled.
แต่เขาโดนหลอก
Instead of rescuing his sister,
แทนที่จะไปช่วยน้อง
he was scooped and used for his body
สาวเขา เขาดันโดนสกู๊ปซะ เอง
so that the animatronics could escape.
เพื่อที่หุ่นจะได้หนี ไปได้
He was a zombified corpse, a human costume for horrible animatronics,
เขาเป็นแค่ ศพซอมบี้ร่างมนุษย์ ที่โดน ใส่โดยหุ่นที่น่า
now called Ennard, to use as cover
กลัวเรียกว่าเอนนาร์ด
while they walked freely in the outside world.
ใช้เพื่อ ปลอมตัว เพื่อจะเดิน อยู่โลกภายนอกอย่างอิสระ
But over time, the flesh suit began to decay.
แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็เริ่ม เน่า
The once normal human body began to rot and change colors.
อืม ตอนแรกก็เป็น ร่างมนุษย์ธรรมดาก็เริ่มจะเน่าแล้วก็เปลี่ยนส
Michael became a purple man.
ี ไมเคิล เริ่มม่วง กลายเป็นคนม่วงไปเลย
And just like that, their cover was blown.
แล้วก็ด้วยอย่างนั้น
The animatronics inside Michael were forced to escape his body and flee into the sewers.
อืม เขาก็ซ่อนตัวต่อ ไม่ได้ ทำให้หุ่นข้าง ในก็เลยต้องหนีออกไป
Any normal human would have died, but not Michael.
อื ม มนุษย์ธรรมดาก็ควรจะตายแต่ ไม่ใช่ ไมเคิล
He had been injected with Remnant.
เขาถูกสิงโดยเศษเสี้ยว
Remnant?
เศษเสี้ยว อะไร
Remnant is a soul force.
เศษเสี้ยวก็คือเนี่ย
It can be injected into inanimate objects, them immortal.
พลังวิญญาณ
In this case, the corpse of Michael Afton.
What the fuck ที่ทำให้สิ่งของกลายเป็นอมตะ
It's what allowed him to survive,
อืม ศพไมเคิล ทำให้เขารอด มาได้
essentially making him immortal.
อืม ทำให้เขากลายเป็นอมตะด้วย
Wow. I can't believe it.
What the fuck ไม่อยากเชื่อเลย
That's when
มันเล่าทั้งเรื่องจริงๆครับผมนะ ผมเซอร์ไพรส์มาก แต่อันนี้ก็คือหลายๆอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สรุปว่าคนม่วงที่เดินเดินนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่คนม่วงตัวพ่อแต่เป็นคนม่วงตัวลูกเนาะ แล้วก็กินยาแล้วกลับมามีชีวิตใหม่แกเป็นอมตะที่เพิ่งรู้เนี่ย <laughs> The fuck ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนั่น
Michael Afton decided that he needed answers and took on the alias of Mike Schmidt.
คือตอนที่ไมเคิลอัพตัน ตัดสินใจว่าเขาต้องการคำตอบ อืม แล้วก็เลยเอา ชื่อปลอมไมค์ชามิด
He needed to understand what was really happening behind the scenes at his father's restaurants.
เขาอยากจะเข้าใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เบื้องหลัง ภัตตาคารของพ่อเขา
So, Michael accidentally hurt his brother, then got scooped by Ennard,
งั้นไมเคิลก็เผลอทำร้ายน้องชาย
then became Michael Schmidt and worked as a security guard?
เขาแล้วก็โดนสกู๊ปโดยเอ็น นาร์ด แล้วก็ไมเคิลชมิดก็เป็นยามเนี่ยนะ
Yes.
That's
ใช่
a lot.
เรื่องแม่งเยอะว่ะ
It is.
มันก็เยอะอยู่
What happened after that?
และหลังจากนั้นเกิดอะไรอ่ะ
Michael's experiences started to haunt him nightly.
จะให้เล่า ทุกภาคเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อื ม
From the death of his brother, the betrayal of his father at Sister Location,
ใช่ก็หลาย อย่างอย่างหลอกหลอนไมเคิลมาตลอด
and his stints warding off evil animatronics,
ทั้งการตายของน้อง ชายน้อง สาว
they were adding up.
อืม ทุกอย่างมาล้อมรวมกัน
He would have horrific nightmares that combined all these elements into a singular home.
เขาโดนฝันร้ายมา ตลอด รวบรวมกันอีกหลายๆอย่างในบ้าน อืม กลัว จัด
Michael had to deal with his inner demons one by one
ไมเคิลน่ะจะต้องรับมือกับปีศาจร้ายที่ใจเขา
over the course of several nights. He
อ้าวก็คือ คนที่โดนหลอกในภาคสี่คือคนพี่เหรอ อ๋อ ก็คือตัวไมเคิลอัพตอนนะ
had to relive
โอเค นี่ผมก็เรียนรู้ไปด้วยเนี่ย ผมก็ลืมๆไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง
the tragedies he committed against his younger brother.
เขาจะต้องได้รับรู้เกี่ยวกับโศกนาฏกรรมที่เขาทำไปกับน้องชายเขา
He needed to feel that pain.
เขาต้องรู้ถึงความเจ็บปวดนั้น เย่ Nightmare ตอนภาคสี่ อืม
It sounds like Michael was being too hard on himself.
รู้สึกว่าไม เคิลนี่ก็
The crying child's death was an accident.
ดู อืม
Yes.
เขาเรียกว่าอะไร โทษตัวเองมากเกินไป เออ การตายของเด็กร้องไห้ก็เป็นอุบัติเหตุแท้ๆไม่ใช่เหรอ
But Michael wasn't exactly a good brother before that incident either.
ใช่ แต่จริงๆไมเคิลแม่งก็ไม่ใช่พี่ที่ดีเท่าไหร่แล้วนะ
Oh.
<laughs> เออ ก็จริง
The week before his birthday party at Fredbear's Family Diner,
อืม อาทิตย์ก่อนที่จะถึงวันเกิดของ เขาที่ Fredbear Family Diner
Michael bullied his brother repeatedly.
ไมเคิลน่ะ รังแกน้อง
He'd lock him in his room for hours
ชายซ้ำแล้วซ้ำเล่าล็อกน้องไว้ในห้องเป็นชั่วโมง
and scare him with his Foxy mask.
แล้วก็หลอกเขาด้วยหน้ากากฟ็อกซี่
He tormented the poor, crying child.
สมควรโดนแล้วไหมเนี่ย <laughs>
Why was Michael so mean?
ทำไมไมเคิลแม่งแย่จังวะ
Why would he do that?
ทำ ห่าอะไร
I'm not sure, Gregory.
ไม่รู้ดิ
I wish I knew.
<laughs> ฉันก็อยากจะ รู้เหมือนกัน
But he was never going to be like that again.
แต่เขาจะไม่ ทำไปแบบนั้น
And the nightmares made his path forward clear.
อีก อืม เพราะว่าฝัน ร้ายทำให้เส้นทางของเขาเคลียร์
He had to destroy his father, William.
เขาต้องทำลาย พ่อเขาวิลเลียม
He had to stop him for good.
เขาต้องหยุดพ่อของเขายังไงเล่า
It took years for Michael to find William,
ใช้เวลาเป็นปีกว่าไมเคิลจะหาเจอวิล
decades even.
เลียม
But he eventually tracked his location down to an attraction
ในในที่สุดเขา ก็หาตำแหน่งของเขาเจอ
called Fazbear's Fright.
ที่สถานที่เรียกว่า Fredbear Fright
All the old pizzerias had been closed down long ago.
ร้านพิซซ่าเก่า หลายร้านถูกปิด
The new current owners of Fazbear Entertainment
ไปนานแล้ว แต่ว่า
decided to cash in
ผู้นำคน ใหม่ Fredbear Entertainment
on the scary history of its establishment
ตัดสิน ใจจะซื้อสถานที่ใน
and make a replica of Freddy Fazbear's Pizza
ประวัติศาสตร์นี้เพื่อทำให้เป็น บ้านผี สิง
with some minor horror embellishments to up the fear factor.
เออ คล้ายๆ Freddy Fazbear Pizza อื ม
It was going to open to the public in a matter of days,
มันจะเปิดสาธารณะในไม่กี่
so Michael had to move fast.
วัน ไมเคิลก็เลยต้องรีบหน่อย
You see, William Afton had been missing for quite some time,
อืม วิลเลียม อัฟตันนะ หายไปนานมาก
but Michael
แต่ไมเคิล
believed that his father had infused himself with the animatronic known as Springtrap
เชื่อว่าพ่อ เขาอ่ะ อาจจะรวม ตัวเองเข้ากับหุ่น ที่เรียกว่าสปริงแท็บ
and was hiding here at Fazbear's Fright.
ไปแล้ว และก็ซ่อนอยู่ที่นี่ ที่แฟตแบร์ไฟ
And Michael was right.
และไมเคิลก็ถูก
Springtrap was there,
สปริงแท็บอยู่ ที่นั่นจริงๆ
found boarded up inside one of
ก็คือเล่าแต่ในมุมมองของไมเคิลนะ แต่เรารู้มุมมองของวิลเลียมอยู่รอบหนึ่งตอนเล่นภาคสามว่าหายไปไหนทำอะไร ไม่ได้หลบไม่ได้หนีอะไร ติดอยู่ในนี่ <laughs> เออ ติดอยู่ในร้านภาคสามในสปริงแท็บนี่แหละ
the safe rooms.
สปริงแท็บถูกเจอที่ห้อง safe room
To make matters worse, there was an issue with the ventilation system
และก็ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ก็คือมีปัญหา เพื่อปรับอากาศ
that caused him to see awful hallucinations of other animatronics,
อืม แล้วไม่เกิดการหลอนไปหลอน มา
similar to his dreams from before.
คล้ายกับความฝันที่เขาเคยเจอ อุ๊
Michael burned it all down.
ไมเคิลก็เลยเผาแม่ง เลย
He couldn't allow that place to open and for his father to be able to hurt innocent people once again.
เขาไม่ สามารถปล่อยให้ที่ นั่นมันเปิดได้ และก็ไม่ปล่อยให้พ่อไปทำร้าย คนบริสุทธิ์อีก
But that was just the start.
แต่นั่นก็แค่ จุดเริ่มต้น
He needed to end this for good.
เขาต้องจบเรื่องนี้ให้หมด
Eventually, he teamed up with a man named Henry,
อืม และเขาก็ร่วมทีม กับคนชื่อว่าเฮน
William's old business partner, who also had many reasons to seek revenge, in order to get rid of all the animatronics for good.
รี่ อืม เพื่อนของวิลเลียมเก่า ที่อยาก จะล้างแค้น เพื่อจัดการหุ่นทั้งหมด
Together, they faked a grand reopening of the Fazbear Entertainment restaurants and were able to get all the robots and souls under one roof.
ร่วมมือกัน พวกเขาแกล้งทำเป็นจะเปิด Grand Opening Fazbear Entertainment Restaurant แล้วก็รวบรวมหุ่น ทั้งหมด และวิญญาณ ทั้งหมด
They set the place ablaze,
มาอยู่ในที่เดียวแล้วเผา ทีเดียว
just like the attraction before,
อืม เหมือนกับ ร้านก่อนหน้านี้
hoping that it would take everything associated with William
เพื่อหวังว่า What the fuck จะค้าง
down forever.
เออ ทุกอย่างจะหายไปเพราะกับวิลเลียม
This even included themselves.
รวมถึงตัวพวกเขา
Michael died in that fire.
ด้วย ไมเคิลก็ตายในไฟ
His mission was complete.
นั้น อืม ภารกิจเขา สำเร็จแล้ว
Or so he thought.
หรือว่าเขาคิดอย่างนั้น
Freddy?
เฟรดดี้
The restaurant that burned down
ภัตตาคารที่ถูกเผาไป
is this place, Gregory,
ก็คือที่นี่ เกโกรี่
where we are
ที่ที่เรายืนอยู่นี่แหละ
right now.
มาถึงปัจจุบันแล้ว
Freddy Fazbear's Pizza Place?
เฟรดดี้แฟตแบร์ที่นี่เหรอ
Yes.
ใช่
How do you know all this?
รู้ได้ไงวะ ทั้งหมดเนี่ย
Because I
ก็เพราะฉัน
am Michael Afton.
คือไมเคิลอัฟตัน What
What?
When the new Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex was built on top of this restaurant,
<laughs> What เออใช่ อืม ตอนที่เขาสร้างร้านใหม่ขึ้นที่ภัตตาคาร
my soul must have been infused into this new
นี้วิญญาณ ฉัน น่าจะไปหลอม รวมเข้ากับไอหุ่นแกลมล็อกรุ่นใหม่
Glamrock Freddy body somehow.
นี่
And I think if we continue,
และฉันคิดว่าถ้า เราทำต่อ
we will find my father William
ไป เราจะได้เจอพ่อ ฉันวิลเลียมอีกครั้ง
once again reborn.
We have to stop him!
อืม ที่จะเกิดมาใหม่ เราต้องหยุดเขาใช่ไหม
I agree.
ฉันก็ว่างั้นแหละ What the fuck นี่ นี่คือรอจริง โอ้ นี่ไงระเบิดแผบก็กลับมาจริงด้วยผมเนี่ย โอ้ จริงเหรอ <laughs> โห ดูอันนี้ที่ทำให้ผมนี่ได้ไอเดียอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมไม่รู้มานาน จริงเหรอ Glamrock Freddy คือไมเคิลอัพตันหนึ่งในคนที่ดำเนินเนื้อเรื่องทั้งหมด เออ มีหลายอย่างที่ผมไม่รู้มาตลอด แต่จริงๆคลิปนี้ค่อนข้างเคลียร์มากนะแอนิเมชันนี่ก็เข้าใจง่าย น่ารักดี คือพาไปดูทุกภาคเลย ตอนแรกจะมาดูประวัติของ Glamrock Freddy ไปมาดูประวัติทั้งเฟรดดี้เลยก็ว่าได้ ทั้งซีรีส์เลยครับผมนะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้ ได้เห็นมุมมองของ Glamrock Freddy เล่าถึงเรื่องราวของทั้งเฟรดดี้ทั้งซีรีส์ในคลิปเดียวครับผมนะ ถือเป็นคลิปที่มีประโยชน์มาก เออ ทุกท่านคิดเห็นว่าไง เห็นด้วยหรือว่ามีทฤษฎีต่างไปยังไงก็แล้วแต่ครับผมนะ Glamrock Freddy ที่มันช่วยเรา เออ ที่มันรู้เรื่องราวทุกอย่างก็เพราะมันคือไมเคิลอาฟตันหนึ่งในคนที่ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมด มันก็จะ make sense อยู่นะว่าทำไมพยายามช่วยเหลือเกิน เพราะอยากจะหยุดพ่อของตัวเองนั่นก็คือเบิร์นแทรป ว้าว ใช้ได้เลยนะ <laughs> โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้เลยก็ไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้ก็กดไลค์กันเยอะผมนะ อยากให้ผม reaction อะไรต่อก็ทิ้งคอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็แบบ goodbye หมวย good night.